สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญของผู้สอบบัญชี นั่นก็คือการสื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้อง และการใช้ผลงานของผู้อื่นในการทำงาน ซึ่งเป็นหลักการที่ช่วยให้การสอบบัญชีมีประสิทธิภาพและเกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ ในการติดต่อสื่อสารกับบุคคลต่างๆของผู้สอบบัญชีนะคะ จะประกอบไปด้วยผู้บริหาร คณะกรรมการตรวจสอบ การขอใช้ผลงานของผู้สอบบัญชีท่านอื่น การใช้ผลงานของผู้ตรวจสอบภายใน และการใช้ผลงานของผู้เชี่ยวชาญนะคะ บุคคลกลุ่มแรกนะคะ ที่ผู้สอบบัญชีจะต้องติดต่อสื่อสารก็คือผู้บริหาร และคณะกรรมการตรวจสอบนะคะ ซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบหรือ Audit Committee คือกลุ่มของบุคคลซึ่งเป็นกรรมการอิสระของบริษัท มีความรับผิดชอบในการส่งเสริมให้เกิดการกำกับดูแลกิจการที่ดี ซึ่งการกำกับดูแลกิจการที่ดีคือการกำหนดแนวทางเชิงกลยุทธ์ของกิจการ และภาระความรับผิดชอบในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือของกิจการ รวมถึงการดูแลกระบวนการในการจัดทำรายงานทางการเงิน คณะกรรมการตรวจสอบนะคะ มีภารกิจหลักในการกำกับดูแลการจัดทำและเปิดเผยข้อมูลในงบการเงินให้ถูกต้องครบถ้วนน่าเชื่อถือ ดังนั้นผู้สอบบัญชีนะคะ จะต้องมีการติดต่อกับผู้บริหารและคณะกรรมการตรวจสอบ ตั้งแต่ช่วงเริ่มนะคะ จนถึงเสร็จสิ้นกระบวนการตรวจสอบค่ะ เรื่องที่ผู้สอบควรติดต่อสื่อสารกับผู้บริหารและคณะกรรมการตรวจสอบ เรื่องที่1นะคะ ข้อตกลงในการรับงานสอบบัญชี ซึ่งจะเป็นข้อตกลงที่ต้องระบุความรับผิดชอบของทางผู้สอบบัญชีและผู้บริหาร 2. ประเด็นสำคัญที่ได้ปรึกษากับผู้บริหารก่อนรับงาน รวมทั้งข้อหารือเกี่ยวกับการใช้มาตรฐานรายงานทางการเงินและมาตรฐานการสอบบัญชี 3. ความเป็นอิสระของผู้สอบบัญชี 4. วิธีการทั่วไปขอบเขต รวมทั้งช่วงเวลาในการตรวจสอบ และข้อจำกัดอื่นๆ 5. เรื่องสำคัญที่พบจากการตรวจสอบ หรือ Key Audit Matter หรือเราจะเรียกกันย่อๆว่า KAM KAM นะคะ ก็คือประเด็นที่ผู้สอบบัญชีใช้ดุลยพินิจและเห็นว่ามีความเสี่ยงสูงสุด ซึ่งผู้สอบบัญชีต้องมีการสื่อสารกับผู้มีหน้าที่ในการกำกับดูแล และทำการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวไว้ในหน้ารายงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผู้สอบบัญชีตรวจสอบงบการเงินแล้วเห็นว่ามูลค่าสินค้าคงเหลือ เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เนื่องจากบริษัทมีสินค้าคงเหลือจำนวนมาก โดยเฉพาะสินค้าที่ล้าสมัยหรือไม่เป็นที่นิยมในตลาดแล้ว หรือการรับรู้รายได้ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากบริษัทมีรายได้จากการขายที่ซับซ้อน เช่น การขายพร้อมเงื่อนไขการส่งมอบที่แตกต่างกัน หรือการขายสินค้าและบริการร่วมกันนะคะ 6 นะคะ คือความขัดแย้งกับผู้บริหารเกี่ยวกับการใช้มาตรฐานรายงานทางการเงินบางรายการนะคะ และผู้สอบจะต้องมีการพูดคุยกับผู้บริหารว่า การพิจารณาของผู้สอบในการดำเนินการเกี่ยวกับการขัดแย้งนั้น ผู้สอบจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ 7 เกณฑ์ในการใช้ดุลยพินิจของผู้บริหารเกี่ยวกับประมาณการทางบัญชี ซึ่งมีสาระสำคัญต่องบการเงิน 8 รายการปรับปรุงที่สำคัญจากการตรวจสอบ 9 ความไม่แน่นอนที่สำคัญจากสถานการณ์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะคะ ผู้สอบจะต้องทำการสื่อสารอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการจัดประชุมกับผู้บริหารและคณะกรรมการตรวจสอบด้วยนะคะ บุคคลที่2นะคะ คือการใช้ผลงานของผู้สอบบัญชีอื่น ผู้สอบบัญชีหลักจะใช้ผลงานของผู้สอบบัญชีอื่นก็ต่อเมื่อ งบการเงินรวมที่ผู้สอบบัญชีหลักนั้น ได้รวมข้อมูลทางการเงินของกิจการภายในกลุ่มหรือส่วนประกอบนะคะ ซึ่งก็คือหน่วยงานสาขาบริษัทย่อยบริษัทร่วม กิจการร่วมค้า กลุ่มกิจการเหล่านี้นะคะ ถูกตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชีอื่นนะคะ โดยวิธีปฏิบัติของผู้สอบบัญชีหลักนะคะ ผู้สอบบัญชีหลักจะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถทางวิชาชีพของผู้สอบบัญชีอื่น แจ้งให้ผู้สอบบัญชีอื่นทราบในเรื่องของความเป็นอิสระ แจ้งให้ผู้สอบบัญชีอื่นทราบถึงการขอใช้ผลงานและรายงานของผู้สอบบัญชีอื่น แจ้งให้ผู้สอบบัญชีอื่นทราบถึงข้อกำหนดทางด้านการบัญชี การตรวจสอบ การรายงาน รวมทั้งขอหนังสือรับรองจากผู้สอบบัญชีอื่นว่าได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดนั้นๆ วิธีการสร้างความมั่นใจในผลงานของผู้สอบบัญชีอื่นนะคะ ผู้สอบบัญชีหลักจะต้องไปทำการสอบถามหรือปรึกษากับผู้สอบบัญชีอื่น ถึงวิธีการตรวจสอบที่ใช้ เช่น การประชุมร่วมกัน มีการสอบทานหลักฐานที่สรุปวิธีการตรวจสอบของผู้สอบบัญชีอื่นที่จัดทำไว้เป็นลายลักษณ์อักษร และผู้สอบบัญชีหลักนะคะ ต้องสอบทานกระดาษทำการของผู้สอบบัญชีอื่นด้วยนะคะ บุคคลที่3นะคะ ก็คือการใช้ผลงานของผู้ตรวจสอบภายในนะคะ ผู้ตรวจสอบภายในมีหน้าที่ในการตรวจสอบประเมิน และติดตามผลเกี่ยวกับความเพียงพอและประสิทธิผลของระบบบัญชีและระบบการควบคุมภายในนะคะ โดยลักษณะงานของผู้ตรวจสอบภายในนะคะ จะประกอบไปด้วย การสอบทานระบบบัญชีและระบบการควบคุมภายใน การตรวจสอบข้อมูลทางการเงินและข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน การสอบทานความคุ้มค่าประสิทธิภาพประสิทธิผล การสอบทานการปฏิบัติตามกฎหมายข้อบังคับ การระบุและประเมินสถานการณ์ที่อาจก่อให้เกิดความเสี่ยง และการมีส่วนร่วมในการปรับปรุงระบบการบริหารความเสี่ยงและระบบการควบคุม การประเมินกระบวนการกำกับดูแลกิจการนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นภายในกิจการนะคะ ดังนั้นผู้สอบบัญชีอิสระนะคะ หรือผู้สอบบัญชีรับอนุญาต หรือผู้สอบบัญชีภายนอกนะคะ จะต้องพิจารณาว่ามีลักษณะงานของผู้ตรวจสอบภายในส่วนไหนหรือไม่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการตรวจสอบของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะคะ หากผู้สอบบัญชีสามารถนำผลงานของผู้ตรวจสอบภายในมาใช้ ก็จะช่วยให้ผู้สอบบัญชีสามารถปรับเปลี่ยนลักษณะ ระยะเวลาและขอบเขตในการตรวจสอบได้นะคะ สิ่งที่ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะคะ จะต้องนำมาพิจารณาในการใช้ผลงานของผู้ตรวจสอบภายในนะคะ เรื่องที่ 1 คือสถานะของหน่วยงานตรวจสอบภายในองค์กรนะคะ ว่าเขามีความเป็นอิสระและมีความเที่ยงธรรมในการปฏิบัติงานหรือไม่ ทั้งนี้การพิจารณาถึงความเป็นอิสระนะคะ เราจะดูว่าผู้ตรวจสอบภายในนั้นมีความเป็นอิสระต่อหน่วยงานที่ตนเองได้ไปตรวจสอบหรือไม่นะคะ 2. ความสามารถทางวิชาชีพและความระมัดระวังเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพของผู้ตรวจสอบภายใน 3. นะคะ ลักษณะและขอบเขตของการปฏิบัติงานของผู้ตรวจสอบภายใน โดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาตควรประเมินว่างานตรวจสอบภายในเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบรายการใดรายการหนึ่งในงบการเงินหรือไม่ 4 นะคะ การประสานงานกันระหว่างผู้สอบบัญชีรับอนุญาตกับผู้ตรวจสอบภายในนะคะ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตควรพิจารณาแผนงานตรวจสอบภายในสำหรับงวด และทำการปรึกษาหารือกับหน่วยงานตรวจสอบภายในนะคะ ตั้งแต่ช่วงเริ่มของการวางแผนงานตรวจสอบนะคะ บุคคลที่ 4 นะคะ คือการใช้ผลงานของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตจะใช้ผลงานของผู้เชี่ยวชาญในกรณีที่ผู้สอบนั้นต้องอาศัยความเชี่ยวชาญจากการปฏิบัติงานในวิชาชีพอื่น เช่น นักกฎหมาย นักคณิตศาสตร์ประกันภัย วิศวกรนะคะ ดังนั้นนะคะ หากเป็นเรื่องใดที่ผู้สอบสามารถทำได้เองอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ผลงานของผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การคำนวณดอกเบี้ย การคำนวณค่าเสื่อมราคา ผู้เชี่ยวชาญนะคะ คือบุคคลหรือสำนักงาน ซึ่งมีความสามารถ มีทักษะ มีความรู้ หรือมีประสบการณ์เป็นพิเศษในสาขาใดสาขาหนึ่งโดยเฉพาะ นอกเหนือจากสาขาบัญชีและการสอบบัญชีนะคะ โดยสามารถเข้าร่วมงานได้นะคะ จากการได้รับการแต่งตั้งจากกิจการ หรือเป็นลูกจ้างของกิจการอยู่แล้วนะคะ หรือกรณีที่2นะคะ ก็คือผู้เชี่ยวชาญได้รับการแต่งตั้งจากผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะคะ หรือเป็นลูกจ้างอยู่ที่สำนักงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะคะ ซึ่งในกลุ่มที่2นั้นนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มนี้จะมีความเป็นอิสระและมีความเที่ยงธรรมในการปฏิบัติงานที่สูงกว่ากรณีที่ได้รับการแต่งตั้งจากกิจการนะคะ ลักษณะงานของผู้เชี่ยวชาญนะคะ เช่น การแสดงมูลค่าสินทรัพย์บางประเภทนะคะ ที่ผู้สอบบัญชีไม่มีความเชี่ยวชาญนะคะ เช่น การคำนวณมูลค่าของที่ดินตามราคาตลาดนะคะ การคำนวณมูลค่าของอาคารโรงงานเครื่องจักรนะคะ การหาปริมาณหรือมูลค่าของสินทรัพย์ เช่น แร่ธาตุที่เก็บไว้เป็นกองนะคะ หรือแร่ธาตุที่อยู่ในดิน การพิจารณามูลค่าโดยใช้เทคนิคพิเศษนะคะ เช่น การคำนวณหนี้สินเงินบำเหน็จบำนาญโดยนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะ หรือความเห็นทางกฎหมายนะคะ ที่ผู้สอบบัญชีนั้นไม่มีความเชี่ยวชาญ เรื่องที่ผู้สอบบัญชีควรพิจารณาในการใช้ผลงานของผู้เชี่ยวชาญนะคะ เรื่องที่ 1 คือดูความรู้ความสามารถของผู้เชี่ยวชาญ จากประกาศนียบัตรทางวิชาชีพ หรือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ดูจากประสบการณ์ผลงานในอดีต และชื่อเสียงของผู้เชี่ยวชาญนะคะ เรื่องที่ 2 นะคะ ผู้สอบจะดูจากความเที่ยงธรรมของผู้เชี่ยวชาญ โดยผู้เชี่ยวชาญอาจจะขาดความเที่ยงธรรมก็ต่อเมื่อเขาเป็นลูกจ้างของกิจการนะคะ หรือมีรายได้ส่วนใหญ่จากกิจการ หากผู้สอบบัญชีสงสัยเกี่ยวกับความเที่ยงธรรมของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้สอบอาจจำเป็นต้องใช้วิธีการตรวจสอบอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ ในการประเมินผลงานของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้สอบจะดูจากข้อมูลที่ผู้เชี่ยวชาญใช้ในการปฏิบัติงานนั้นมีความเหมาะสมกับสถานการณ์หรือไม่ โดยที่ผู้สอบจะสอบถามถึงวิธีการที่ผู้เชี่ยวชาญใช้ และทำการสอบทานหรือตรวจข้อมูลที่ผู้เชี่ยวชาญนำมาใช้ในการปฏิบัติงานด้วยนะคะ 2 นะคะ ผู้สอบบัญชีจะดูข้อสมมุติและวิธีการที่ผู้เชี่ยวชาญใช้ในการปฏิบัติงาน รวมทั้งดูความสม่ำเสมอในการใช้ข้อสมมุติและวิธีการนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับงวดก่อนนะคะ 3. ผู้สอบบัญชีจะดูข้อสรุปของผู้เชี่ยวชาญว่ามีความเกี่ยวข้องกันกับหลักฐานการสอบบัญชีอื่นหรือไม่ด้วยนะคะ